สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ดาวก็อยากทานแกงแค <laughs> ไม่มีอะไรทำก็เลยเอาแบบที่ของเหลือๆตอนตรุษจีนนะคะ ก็มีเครื่องในหมูหมูสามชั้นอะไรพวกนี้ค่ะเยอะแยะเป็นเครื่องในนะคะ ก็เอามาแกงรวมแกงแคแบบแกงคล้ายๆแกงคั่วไม่ไม่ใส่น้ำเยอะไงแกงให้มันแห้งๆหน่อยนะคะ ก็ใส่ผักเยอะแยะมากมายเลยค่ะไม่ต้องอธิบายดูตามภาพเลย <laughs> ค่ะ ก็มาดูกันนะคะว่าจะออกมาได้อร่อยมากสักแค่ไหนนะคะแม่ดาวก็เตรียมข่าตะไคร้พริกแห้งแล้วก็เครื่องเทศนะคะ มีเม็ดผักชี มีมะแขว่น มีพริกไทยดำนะคะ หอมกระเทียม เตรียมละเตรียมครบก็จะตำน้ำพริกแล้วนะคะ แล้วก็ผักก็เด็ดเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็จะมาทำกันนะคะแม่ดาวจะเอาน้ำพริกลงไปผัดแล้วนะคะตำเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็อ่าแม่ดาวปั่นไม่ใช่ตำลืมไปตำไม่ได้เพราะว่าแม่ดาวทำกลางคืนนะคะกวด ขออภัยค่ะ แพ้ละ ฉุนมากเลยแม่ดาวทำกลางคืนก็กลัวไปเสียงดังลงไปข้างล่างนะคะเลยต้องปั่นเอาฉุนฉุนฉุนเบาไฟนิดนึงคั่วพริกก่อนให้มันหอมๆกันนะคะอ่าแกงแคแบบน้ำน้ำน้อยนะคะ คล้ายๆแกงคั่ว แกงแคอ่าหมูเครื่องในหมูนะคะแล้วก็มีหมูด้วย มีหมูสามชั้นด้วยผัดผัดให้ลงตัวหน่อยใกล้ๆหน่อยเนาะอืมหอมหอมวันก่อนเปิดแอร์แล้วก็ตั้งเวลาไว้แล้วก็มีเปิดพัดลมด้วย ปรากฏว่าตื่นขึ้นมาไม่สบาย ทั้งพัดลมทั้งแอร์ ก็เขาบอกกดกดครั้งเดียวก็ สองชั่วโมงเนี่ย ถ้ากดสองครั้งก็สี่ชั่วโมง แม่ดาวกดสองครั้งแล้วสี่ชั่วโมง ปรากฏว่าทั้งพัดลมทั้งแอร์เลย <laughs> เลยไม่สบายเลยเป็นไข้เลย เย็นมากเกินไป แม่ดาวคั่ว อ่าคั่วพริกแกงนี่ก็ ไม่ไม่ใส่น้ำมันนะใส่น้ำมันแล้วมัน จะมันไปนะ นี่แม่ดาวสับสับไว้หมดแล้วนะ เป็นเครื่องใน แล้ว เอาไฟไฟแรงขึ้นหน่อย คั่วให้หอมๆนะคะจะได้อร่อย เสร็จแล้วก็ใส่น้ำใส่น้ำลงไปอย่าใส่เยอะนะ ก็จะแกงแบบ ไม่ให้น้ำเยอะ แกงคั่ว แม่ดาวก็จะใส่ผักหลายๆอย่างรวมๆกันนะ ผักอะไรก็ได้รวมๆกัน มีมะเขือพวงมะเขือขาว มะเขือเหลืองผักชะอม ใบชะพลู ผักกาด แล้วแต่ผักอะไรก็ได้ที่เราชอบ ใบอ่า ชีฝรั่งนะ ใส่ลงไปด้วยจะได้หอมๆ กำลังจะหาแบบ หาเหรียญ <laughs> หาเหรียญ แม่ดาวเหรียญยังไม่เต็มเลย จะเต็มจะเต็มก็หายไป ก็เลยต้องทำ ทำคลิป แต่ก็ ไม่ค่อยว่างตัดต่อนะคะ ทำคลิปสต็อกไว้เยอะเลย แต่ก็ ไม่ว่าง สักทีนะคะ เดี๋ยวแม่ดาวจะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ใส่น้ำ รอให้ น้ำมันออกมานะคะ เห็นนะ คุณผู้ชมเพื่อนๆ ไม่ต้องใส่น้ำเขาก็มีน้ำขึ้นมานะคะ จะได้หอมๆนะคะ เสร็จแล้วแม่ดาวก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่ให้พอท่วม <coughs> อ่า เนื้อหมูนะคะ หม้อนี้ดีอย่างนะคะ เดือดเร็ว เราใส่น้ำอย่างนี้เขาก็เดือดเลย หมูสุกแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะทำ ท่านผู้ชมจะทำก็ ชอบใส่ชูรสก็ใส่เลยนะ ใส่ผงนัว อะไรก็ใส่ได้นะคะ <coughs> แต่เราใส่ผักเยอะๆเนี่ย รสชาติของผักเนี่ย ก็จะทำให้อร่อยอยู่แล้วนะคะ น้ำเดือดแล้ว เดือดเดือดแล้วจะใส่ผักเลย ชิมหน่อย เดี๋ยวแม่ดาวก็จะ อ่า ใส่น้ำตาลสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราใส่ผักแล้วก็รสชาติจะ พอดีกลมกล่อมนะคะ ใส่ผักเลย แม่ดาวก็จะใส่ผักหลายอย่างรวมๆกัน เทเลย เทเลย <coughs> เสียงก็ยังเป็นหวัดอยู่เลยแม่ดาว เปิดทั้งแอร์ทั้งพัดลม เรียบร้อยเลย <coughs> อุ๊ย เสียงดังไหม ถ้าภาษาจีนก็เรียก จับไช <laughs> ใส่ผักหลายอย่างรวมกัน ยำจับไช <laughs> แม่ดาวจะใส่พริกสวนด้วยนะคะ พริกเล็กๆ พริกสวนชะอม ใส่อ่า อะไรนะ ที่ขมๆอ่ะ ผัก <laughs> หลายๆอย่างมีเห็ดด้วย ผักพวกนี้ก็เป็นผักสมุนไพรหมดนะคะ เป็นยาด้วยต้านหลายโรค <laughs> พอสุกมากๆก็ปิดไฟได้เลยนะ แป๊บนึง ถ้าแกงน้ำน้อยอย่างนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องใส่พวกเกลือน้ำปลาอะไรเยอะนะคะ ยังไม่ต้องใส่ก็ได้ ค่อยชิมเอา แป๊บเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเปิดดูอีกทีนะคะ เดี๋ยว น้ำเดือดแล้วใช่ไหมคะ ก็ สุกน่าจะสุกแล้วนะคะ ได้ ว้า น้ำเดือด แม่ดาวก็เติมน้ำไปอีก เพราะว่า ผักเยอะหมูเยอะ มาทานนะคะเพื่อนๆ ดาวชิมดูก่อนนะคะ เพราะผักผักกาดนี้ก็จะสุกช้าหน่อยมะเขือด้วย สุดยอดเลย ข้าวเหนียวจิ้มด้วย สุดยอดค่ะ เพื่อนชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้แม่ดาวแม่ดาว Channel ด้วยนะคะ เพื่อแม่ดาวจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวเหนียวจิ้ม สุดยอดเลยค่ะ